ย้อนสัมภาษณ์ ตงตง กฤษกรตอนข่าวลือเลิกก่อนเบสอันฟอลโล่ไอจีตอบแบบนี้เจ็บจี๊ด มีดราม่าตามไม่ไม่หยุดสำหรับคู่ของตงตง กฤษกรและเบสท์ รักวนีที่ไร้โมเมนต์หวานและภาพคู่บนโลกโซเชียลมานาน จนทำให้หลายคนต่างจับตามองว่า ความรักของทั้งคู่ยังรักกันดีอยู่หรือเปล่า แถมยังถูกโยงข่าวลือคู่รักไม่กล้าเลิก เพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิงจนตงตงได้ออกมาให้สัมภาษณ์ปฏิเสธข่าวลือรักร้าว พร้อมยืนยันความสัมพันธ์ว่ายังรักกันดี แต่งานนี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะล่าสุดหวานใจอย่างสาวเบสได้อันฟอลโล่ไอจีตงตงแล้ว ย้อนสัมภาษณ์ตงตงตอบข่าวลือเลิกแฟนสาว ย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ตงตง กฤษกรเคยออกมาสัมภาษณ์ หลังมีข่าวลือไปต่างๆนานาหลังหลายคนก็จับตาความรักของทั้งสองมาโดยตลอด โดยตงตงได้เคลียร์ชัดๆว่าช่วงนี้ทำงานหนักเลยไม่ได้มานั่งอัพอะไรลงบนโซเชียล ด้านของเบสก็มีบ่นนิดนึงในเรื่องของเวลาส่วนภาพคู่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจ เพราะตอนนี้ไม่ได้ไปไหนเลยทำแต่งานอย่างเดียว ส่วนเรื่องข่าวลือ ที่มักโดนโยงตลอดก็ทำของเราให้ดีที่สุดอยู่กับปัจจุบัน อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าทำไมไม่ได้เห็นเราเหมือนเมื่อก่อน และคู่ดาราไม่กล้าเลิกเพราะกลัวพ่อฝ่ายหญิงอยากบอกว่ามันไม่เกี่ยวเราเองก็ยังไม่ได้เลิก แต่ว่าสุดท้ายแล้วผมว่ามันก็ไม่เกี่ยวหรอกว่าจะต้องเลิกไม่เลิก หรือจะต้องกลัวคุณพ่อเพราะสุดท้ายแล้วความรักมันก็คือความรักของผมกับเบส ถ้าวันหนึ่งมันมีอะไรเกิดขึ้น ผมคิดว่าคุณพ่อคุณแม่ก็คงเข้าใจและในส่วนความสัมพันธ์ คุณพ่อก็มีส่วนเกี่ยวข้องเพราะความรักก็จะมีทั้งแฮปปี้มีทั้งทะเลาะ ซึ่งคุณพ่อเขาก็จะมาเป็นคนกลางคอยพูดให้เราเข้าใจซึ่งกันและกัน และเป็นตรงกลางให้เรา โซเชียลขุดบทสัมภาษณ์จะพาแฟนไปเจอแม่ช่วงสงกรานต์งานนี้ชาวเน็ตไม่วายจับโป๊ะบทสัมภาษณ์ของตงตง หลังถูกขุดสัมภาษณ์เก่าที่เคยให้สัมภาษณ์กับสื่อไว้เกี่ยวกับประเด็นที่จะพาแฟนสาวไปเจอแม่เมื่อไหร่ หลังมีผู้ใช้ ติ๊กต็อก รายหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องนี้โดยคำให้สัมภาษณ์ระบุไว้ว่าก็คิดอยู่ครับ เดี๋ยวจะมีวันหยุดเมื่อไหร่ก็ว่าจะพาไปตอนแรกจะไปสงกรานต์เพราะสงกรานต์ที่ผ่านมาไปที่ชัยภูมิ แล้วมันใกล้มหาสารคามคือไปทำบุญให้คุณยายมันใกล้กัน ก็เลยกะว่าจะไปแล้วพาแวะไปที่บ้านด้วยแต่ทีนี้แม่ผมดันไปวัดก็ไม่ได้เจอกันครับ ก็เลยเดี๋ยวจะหาโอกาสไป นอกจากนี้ยังได้พูดต่ออีกว่าแม่โอเคมีความสุขดีถ้าทั้งคู่จะคบกันรักกันและมีความสุข เพราะแม่ก็ปล่อยผมมาระดับหนึ่งแล้ว คือจริงๆแม่ห่วงมากห่วงและห่วงมากด้วยไม่เคยพาผู้หญิงหรือพาใครไปแนะนำให้แม่รู้จักเลย นี่คือคนแรกแล้วก็ตัดสินใจจะพาเขาไปครับ ก่อนที่ต่อมาตงตงจะออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่อง ที่มีแพลนจะกลับบ้านช่วงสงกรานต์ที่จะถึงนี้ว่า สงกรานต์ผมอาจจะกลับบ้านไปหาแม่ด้วยซ้ำแต่ไม่ได้ชวนน้องเลย เพราะว่าผมจะกลับไปเหมือนพี่ชายผมได้ปริญญารอบที่สองแล้ว ผมกลับไปหลายวันด้วยเลยไม่ได้ชวนครับ งานนี้เลยทำเอาชาวเน็ตเข้าไปขุดสัมภาษณ์เก่าขึ้นมาจับโป๊ะ ฝ่ายชายสนั่น สรุปยังไงกันแน่